สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูการเลี้ยงวัวแบบนี้จะสู้โรคลัมปีสกินได้ไหม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มวัวผมเอง ซึ่งก็เป็นการเลี้ยงวัวแบบกึ่งปล่อยก็คือ ล้อมที่ประมาณสักสองไร่ครึ่งนะครับ ให้วัวได้เดินหากินนะครับ แล้วก็จะมีการทำคอกเอาไว้ให้วัวได้นอน แต่ปรากฏว่าวัวมันจะไม่ชอบนอนในคอก มันจะชอบนอน กลางทุ่งนาเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นตรงที่วัวมันนอนครับ ช่วงนี้เวลาประมาณตีห้าครึ่งวัวมันก็เริ่มลุกแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ไม่ได้ไปหากินหญ้าครับ มันยังยืนยืนอยู่ตรงที่มันนอนครับ ความจริงแล้วเรามีคอกนะครับ แต่ว่าวัวมันไม่ชอบนอน มันจะชอบนอนตรงที่โล่งๆ ก็แสดงว่าโดยธรรมชาติแล้วนะครับวัวมันจะชอบนอนที่โล่ง ไม่ชอบนอนในคอก หรือไม่ชอบนอนในที่อึดอัดครับ หรือที่มันเป็นทึบๆนะครับ เพราะว่าจริงเรามีที่ให้มันนอนอยู่ แต่มันก็ไม่ชอบนอนครับ มันชอบนอนกลางแจ้งแบบนี้นะครับ นี่ครับจะนอนเป็นกลุ่มนะครับ มันก็จะนอนในทุ่งหญ้าครับ ข้อดีมันก็คือมันก็จะขี้ใส่ทุ่งนาของเรานะครับ อ่าแล้วขี้วัวตัวนี้มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับ หญ้าอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นลักษณะของวัวในช่วงเช้านะครับ เวลาประมาณหกโมงเช้านะครับเนี่ยหกโมงเช้าวัวก็จะเริ่มออกหากินแล้วนะครับเนี่ยก็แสดงว่าโดยธรรมชาติของวัวนะครับ มันก็จะ หากินตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ขอให้พอพระอาทิตย์ขึ้นครับวัวมันก็จะเริ่มหากินแล้วนะครับ ซึ่งหญ้าตรงนี้นะครับฝนไม่ตกมานานครับหญ้ามันก็เลยไม่ค่อยเขียวนะครับ แต่ว่าวัวมันก็ยังเล็มเล็มหญ้าได้อยู่นะครับ ก็แสดงว่าโดยธรรมชาติเนี่ยวัวมันเป็นชอบสัตว์แทะเล็มก็คือเดินเล็มหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ บางทีอาจจะไม่มีหญ้ากินแต่มันก็เล็มของมันไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้ถ้าเกิดหญ้ามันไม่เพียงพอเราก็อาจจะต้องให้ฟางเสริมนะครับ หรือให้หญ้า ตัดหญ้ามาเสริมอีกทีนึงนะครับ แต่อย่างน้อยการที่ วัวไม่ได้เดินนะครับ ก็ถือว่าเป็นการให้วัวได้ออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งก็คือวัวก็จะอารมณ์ดีนะครับ การที่วัวอารมณ์ดีก็คือทำให้วัวไม่เครียด พอวัวไม่เครียดมันก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงไปด้วย อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของสัตว์ ก็คล้ายๆกับคนนะครับ ถ้าเกิดคนเรามีความเครียดสูง ก็มีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคต่างๆได้ง่ายนะครับ ก็วัวเช่นกันนะครับ คือ นอกจากว่ามันจะไม่เครียดแล้ว มันยังได้เดินออกกำลังกายนะครับ การที่วัวได้เดินแบบนี้นะครับ มันก็คือทำให้วัวเนี่ยได้ออกกำลังกายทำให้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับทำให้มีภูมิต้านทานที่ดีนะครับ ดังนั้น สิ่งที่เราจะมานำเสนอวันนี้ก็คือว่าการเลี้ยงวัวแบบนี้นะครับ ก็คือให้วัวได้เดินนะครับ ให้วัวได้กิน ให้วัวได้นอน ตามธรรมชาติตามวิถีชีวิตของวัวนะครับวัวมันก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ซึ่งมันก็จะส่งผลก็คือการมีภูมิต้านทานต่อโรคนั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้โรคที่กำลังระบาดก็คือโรคลัมปีสกินนะครับ ก็เลยอยากจะพาทุกคนมา ร่วมแลกเปลี่ยนนะครับว่าการเลี้ยงวัว ที่ทำให้วัวเนี่ยมีสุขภาพดีเนี่ยมันจะสามารถต่อสู้กับโรคลัมปีสกินได้ไหมนะครับ ก็เลยอยากจะมาแลกเปลี่ยนนะครับว่าการเลี้ยงวัวแบบนี้มันมีผลต่อโรคลัมปีสกินหรือไม่นะครับ ซึ่งฟาร์มของผมก็ทั้งหมด สิบห้า ตัวก็ป่วยอยู่ ห้า ตัวนะครับ แต่ทั้งห้าตัวนี้ ไม่เป็นอันตรายแล้วก็ไม่เป็นรุนแรงทั้งห้าตัวเลยนะครับ ก็คือทุกตัวกินหญ้าได้นะครับ กินหญ้าได้ดี ไม่ได้นอนซม ไม่ได้ป่วยอะไรเลยนะครับ มันจะมีอาการก็คือทั้งห้าตัวนี้คือจะมีอาการเป็นตุ่มนะครับ เป็นตุ่ม แล้วก็เป็นแผลแตกนะครับ ซึ่งมีหนึ่งตัวนะครับที่มันลงขาก็คือมันจะเจ็บขานะครับ แต่ว่ามันก็เดินแล้วก็กินอาหารได้กินหญ้าได้ดีตามปกตินะครับ หมอก็เลยมาฉีดยาให้นะครับ สามเข็มฉีดครั้งเดียวเลยครับ ไม่ได้ฉีดอีกฉีดแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็เลยถามหมอว่าทำไมฉีดแค่ครั้งเดียว หมอก็เลยบอกว่า ถ้าวัว มันไม่ซึมนะครับ ฉีดแล้วมันไม่ซึมนะครับ มันเดินได้มันกินได้นะครับ เราก็ไม่ต้องฉีดอีกนะครับ เดี๋ยวมันก็จะหายเองนะครับ พอแผลมันหายเอง มันก็จะหาย คือมันจะหายเองโดยธรรมชาติของมันนะครับ ขอแค่ดูว่าวัวมันไม่ซึมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการรักษาของฟาร์มผมเองนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นช่วงสักเก้าโมงนะครับ เก้าโมงหลังจากที่มันเล็มหญ้าอยู่ในทุ่งนานะครับ แดดร้อนๆ มันก็จะมากินฟางนะครับ อันนี้ก็เป็นคอกฟางที่เราใส่ไว้นะครับ วัวก็จะมากินปกตินะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ยเราจะไม่เอาฟางไว้ในคอกนะครับ เราจะเอาฟางไว้ นอกคอกนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ฝนมันตก เราก็เลยต้องเอาฟางมาใส่ไว้ในคอก เพราะว่าถ้าเกิดเราฟางไว้ข้างนอกนะครับ ฝนตกฟางมันเปียกวัวจะไม่กินนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยเราจะเอาไว้ข้างนอกหมดเลย เราจะไม่เอาไว้ในในคอกนะครับ ก็คือคอกเนี่ยจะโล่งให้ไว้ให้นอนอย่างเดียว ยกเว้นหน้าฝนที่เราจะเอาฟางมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ที่ฟาร์มของเรานะครับ ก็เลี้ยงทั้งสองแบบเลย ก็คือเลี้ยงให้วัวปล่อยกินเองตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมีฟางเอามาเสริม แล้วก็ตัดหญ้ามาให้ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เยอะนะครับ แต่ของเราคือเน้นให้มันหากินเองนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงที่มันไม่ค่อยมีหญ้า เราก็จะเอาฟางมาใส่ แล้วก็ ตัดหญ้ามาเสริมด้วยนะครับ ทีนี้เรามาคุยเรื่องโรคลัมปีสกินต่อนะครับ หลังจากวัวของเรานะครับ ซึ่งมันเป็นอยู่ ห้า ตัวนะครับ ได้ฉีดยาอยู่ตัวหนึ่งครับ ที่มันมีอาการเจ็บขา แล้วก็ฉีดยาไปแล้วนะครับ ฉีดครั้งเดียวเองนะครับ ผมก็เลยถามบริษัทว่าทำไมต้องฉีดแค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าเขาก็บอกว่าการโรคนี้นะครับ มันไม่มียารักษานะครับ การรักษาคือต้องรักษาตามอาการท่านเองนะครับ ถ้าวัวมัน มีอาการไงก็รักษาอย่างนั้นนะครับ ที่ฟาร์มเรามันไม่ได้เป็นเยอะนะครับ นั่นก็เลยได้ฉีดแค่ครั้งเดียว สาม เข็มนะครับ ก็คือยาแก้ไข้ ยาแก้อักเสบนะครับ แล้วก็ยาฆ่าเชื้อนะครับ สาม เข็ม แล้ววัวมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก เราก็เลยไม่ได้ฉีดอีกนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นวัวน้อยนะครับ เป็นวัวน้อย ตัวนี้ก็จะมีผื่นมีอะไรขึ้นนะครับ มีผื่นเอ่อมีตุ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าตุ่มมันยังไม่แตกนะครับ อ่า ซึ่งหมอก็เลยบอกว่าถ้าเป็นตัวถ้าเป็นวัวตัวใหญ่เนี่ยเขาอาจจะไม่ฉีดยาให้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวเล็กๆอยู่นะครับ หมอก็เลยฉีดให้ สามเข็มครั้งเดียวนะครับ ก็ยาแบบเดียวกันเลยนะครับ ก็คือฉีดกันไว้ก่อน เพราะว่ามันเป็นวัวน้อยนะครับ ซึ่งวัวน้อยถ้าเป็นแล้วมันจะเป็นรุนแรง ก็เลยฉีดกันไว้นะครับ วัวตัวนี้ก็เริ่มมีอาการได้สองวันนะครับ ก็คือเป็นตุ่มขึ้นเลยนะครับพอเป็นตุ่มปุ๊บก็ขึ้นเต็มตัวเลยครับ ก็คือว่าเป็นเร็วมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีอาการไข้นะครับ ก็คือไม่ไม่ได้ไข้มาก่อนเลย ก็คือแข็งแรงดีกินหญ้าได้ดีนะครับเรามาสังเกตเห็นทีนึงก็คือตอนมันเป็นตุ่มแล้วนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นวันที่สองเองนะครับ ตุ่มเต็มตัวเลยนะครับ แต่ว่าวัวมันยังแข็งแรงอยู่ มันยังกินหญ้าได้ดีอยู่ มันยังเดินได้วิ่งได้นะครับดังนั้น ก็ถือว่ามันไม่อันตรายก็คือมันยังแข็งแรงอยู่นั่นเองครับ หมอก็เลยว่าถ้าเกิดว่ามันซึมมันไม่กินอาหารนะครับ มันปุอันเนี้ยค่อยอบอกหมอเดี๋ยวเราหมอจะมาฉีดยาซ้ำให้นะครับ ซึ่งหมอก็แนะนำว่าการรักษาโรคพวกนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องฉีดยาเยอะมากก็ได้นะครับ คือรักษารักษาตามอาการนั่นเองนะครับ อาการที่บ่งบอกถึงความรุนแรงก็คือสัตว์ซึมไม่กินอาหารไม่กินหญ้านั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังกินหญ้าได้มันยังเดินได้ตามปกติเนี่ยก็ถือว่าไม่อันตรายนะครับ ซึ่งก็เป็นโชคดีของของคอกเรานะครับ ที่สัตว์ที่วัวทุกตัวเลยนะครับ แข็งแรงหมดเลย คือไม่มีใครไม่มีตัวไหนที่ป่วยจนถึงขั้นนอนสมนะครับ แล้วก็มีอีกสามตัวนะครับที่ ที่เราไม่รู้ว่าป่วยเลยนะครับ แต่มาเห็นอีกทีเห็นมันเป็นสะเก็ดนะครับ คือแผลแผลแตกนะครับ แผลแตกแล้วก็เป็นสะเก็ดดำๆนะครับ ซึ่งก็เลยถามหมอแล้วหมอก็บอกว่าเป็นโรคลัมปีสกิน แต่ว่ามันเป็นแล้ว แต่ว่าอันนี้คือมันหายแล้วนะครับ แสดงว่ามันเป็นมาเป็นเดือนแล้ว แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีตุ่มอะไรเยอะนะครับ คือเห็นชิ้นนึงก็ ตุ่มมันแห้งแล้วนะครับ ตอนที่มันเป็นสะเก็ดดำๆก็เลยรู้ว่าอ๋อ วัวตัวเนี้ยมันเคยเป็นลัมปีสกินมาก่อน เพราะว่ามันมีสะเก็ดดำๆนะครับ อันนี้ก็เลยบอกว่าเออการเลี้ยงวัวแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ว่าเป็นการเอาประสบการณ์ตรงมาบอกว่าวัวผมก็ป่วยทั้งห้าตัวนะครับ ได้ฉีดยาอยู่สองตัว แต่ว่าฉีดครั้งเดียวนะครับ แต่วัวมันก็แข็งแรงครับ ไม่ได้ป่วย คือไม่ไม่ได้มีอาการป่วยนะครับ ก็คือมันยังกินหญ้าอะไรได้ดีนะครับ ก็คือฉีดยาครั้งเดียวก็หายเลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะมีอาการ ขาบวมนะครับ แต่ว่ามันก็เดินได้ปกติกินหญ้าได้นะครับ ก็แสดงว่ามันไม่ได้เป็นรุนแรง ก็สรุปว่า วัวที่เป็นทั้งห้าตัวนะครับไม่มีตัวไหนตายนะครับสามตัวหายแล้วนะครับ โดยที่ไม่ได้รักษาเลยนะครับ ก็คือมารู้ทีนึงมันจะหายแล้วนะครับ เพราะว่าเราสังเกตเห็น เห็นตุ่มสะเก็ดที่มันแห้งแล้วนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้สังเกตวัวนะว่าวัวเราป่วยหรือไม่ป่วยนะครับ ตอนที่มันเป็นตุ่มเนี่ยถ้าเราไม่สังเกตดีเราก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่พอแผลมันหายมันจะเป็นสะเก็ดดำๆมันก็เลยสังเกตง่าย ก็เลยรู้ว่าเออวัวเราเป็นแล้วนะครับ เป็นจนว่ามันหายแล้วถึงรู้ว่าวัวตัวเองป่วยนะครับ ได้รักษาอยู่สองตัวนะครับ ก็คือวัวน้อยแล้วก็วัวตัวผู้ ซึ่งมีการป่วยแล้วก็มีการเจ็บขาที่เห็นนะครับอย่างนั้น มันเดินกระโผลกกระเพกนะครับ แต่ว่ามันก็เดินได้หากินได้ตามปกตินะครับ แต่ว่ามันจะเก็บขานะตัวตัวท่านเห็นตัวข้างหลังนะครับ คือวัวตัวผู้ที่มันมีอาการแล้วก็ มีการเก็บขานะครับ ขามันจะเดินไม่สะดวกนะครับ โดยที่ฟาร์มของเรานะครับก็เน้นรักษาแบบธรรมชาติก็คือให้ยาน้อยที่สุดเลยนะครับซึ่งโรคนี้มันเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับซึ่งมันไม่มีรักษาโดยตรง การรักษาคือรักษาตามอาการนั่นเองนะครับถ้าวัวมันป่วยแต่มันไม่มีอาการเราก็ไม่จำเป็นต้องให้ยาอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ให้ธรรมชาติมันรักษาตัวมันเองนะครับซึ่งของเราทำมาก็โอเคนะครับก็ถือว่าได้ผลดี ก็เลยอยากจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับการรักษาโรคลัมปีสกินนะครับ ซึ่งการเลี้ยงแบบนี้ ก็เป็นการเลี้ยงแบบให้วัวได้อยู่อย่างอิสระวัวก็จะมีความสุขวัวได้เดินวัวได้ออกกำลังกายครับแล้ววัวมันก็จะมีสุขภาพแข็งแรงครับ แล้วมันก็จะมีภูมิต้านทานครับในการมาสู้โรคลัมปีสกิน ก็ทำให้เกิดการระบาดแต่ว่ามันไม่เป็นรุนแรงก็เลยเอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับในการเลี้ยงวัวนะครับก็เอามาให้คนได้ดูนะครับว่าการเลี้ยงวัวแบบนี้ ก็มีผลดีก็คือทำให้วัวได้ ออกกำลังกายวัวแข็งแรงนะครับนี่อันนี้ก็เป็นคอกของเรา เป็นคอกวัวแต่วัวไม่ค่อยอยู่นะครับนี่วัวมันก็จะชอบมาหากินแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าวิธีนี้ดีนะครับแต่เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ที่เราเคยเลี้ยงมานะครับแล้วเราก็เคยรักษาโรคนี้ รักษาแบบฉีดยาน้อยที่สุดนะครับแล้ววัวมันก็หายนะครับมันไม่ได้มีอาการรุนแรงไม่มีตัวไหนตายเลยนะครับก็ปกติดีทุกตัวนะครับ หากินหญ้าเองได้ทุกตัวก็เลยเอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับเพราะว่าเราเคยเจอแล้วฟาร์มที่อยู่ข้างๆป่วยสองตายไปแล้วสองตัวนะครับเพราะว่าฉีดยาเยอะมากเลย ทั้งกินทั้งฉีดฉีดทุกวันเลยนะครับเพราะว่ากลัววัวจะตายปรากฏว่า ฉีดยาเยอะวัวก็ตายเหมือนกันครับก็เลยนำนำเสนอวิธีการเลี้ยงแบบนี้นะครับ ก็เลยพามาชมวิถีชีวิตของการเลี้ยงวัวแบบปล่อย วัวก็ได้แทะเล็มหญ้านะครับหากินหญ้า ในทุ่งนานะครับแล้วก็จะมีฟางเสริมมีหญ้าเสริมนะ เอาไว้ให้วัวกินนะครับนี่นะครับ ในการต่อสู้กับโรคลัมปีสกินนะครับก็คือหลักๆก็คือการรักษาตามอาการนะครับวัวมีอาการอะไรก็รักษาตามนั้นนะครับอันต่อมาคือการกำจัด พาหะนำโรคครับก็คือการกำจัดพวก เหลือบลิ้นไรเห็บหมัดต่างๆนะครับเพราะว่าพวกนี้ถ้าเราไม่ไม่ไม่กำจัดมันนะครับมันก็จะเอาไปแพร่ให้ตัวอื่นต่อนะครับและอันที่สามคือการบำรุงรักษาให้วัวมีสภาพแข็งแรงนะครับถ้าวัวมีสภาพแข็งแรงวัวก็จะมีภูมิต้านทานโรคมันก็จะช่วยป้องกันการระบาด ของโรคลัมปีสกินในฟาร์มเราได้นะครับถ้าวัวติดโรคครับมันก็จะไม่มีอาการรุนแรงครับเพราะว่ามันมีภูมิต้านทานที่ดีนะครับถ้าเป็นก็ไม่เป็นมากนะครับหรือหรือถ้าเป็นแล้วมันก็ไม่ตายนะครับเพราะว่ามันมี ภูมิต้านทานที่ดีนะครับและอีกหนึ่งก็คือหลังจากที่มันหายป่วยแล้วก็อย่าลืมบำรุงวัวด้วยนะครับ เพราะว่าในช่วงที่สัตว์มันป่วยมันย่อมที่มีร่างกายทรุดโทรมเป็นธรรมดานะครับเมื่อมันหายป่วยเป็นระยะฟื้นฟูก็ให้อาหารเสริมวิตามินเสริมกับวัวที่ป่วยเยอะๆนะครับวัวก็จะได้มีสุขภาพแข็งแรง สามารถอยู่ได้ตามปกติต่อไปนะครับ ในช่วงนี้คนเลี้ยงวัวก็กำลังประสบปัญหากับโรคระบาดนะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะมีกำลังใจแล้วก็ผ่านพ้นกับวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับผมก็เจอไปห้าตัวนะครับตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะครับกลัววัวจะตายนะครับแต่ว่าเราก็ทำการดูแลรักษานะครับรักษาตามอาการเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งจากการรักษาแล้วก็ปรากฏว่าวัวทั้งห้าตัวนี้ก็ปลอดภัยดีทุกตัวไม่มีตัวไหนตายนะครับ ก็เลยเอาถือโอกาสเอามาเป็นประสบการณ์มาเล่าให้กับคนเลี้ยงวัวฟังนะครับ ว่าถ้าเกิดเราเจอปัญหาแบบนี้เราจะแก้ไขยังไง อันนี้ก็เป็นประสบการณ์โดยตรงนะครับที่เจอกับฟาร์มผมเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคนเลี้ยงวัวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ